เครื่องปรุงแทน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอของดีครับ อยู่ที่บ้านแจรว อำเภอ เอ้ย บ้านแจรวตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาดูแลกเปลี่ยนประสบการณ์เครื่องเสียงครับพี่น้อง รากหญ้าสู่รากแก้วครับ สินค้าโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ เที่ยวนะครับดู วันนี้ เป็นวันลอยกระทง วันกฐินด้วยนะครับ ติดงานกันหลายเจ้านะครับ แต่มาดูก่อนว่าเจ้านี้มาจากบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง ยี่ห้ออะไร <laughs> อ่าเดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยวแนะนำตัวหนะครับ มาจากไหนครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ มาจากบุรีรัมย์ครับอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองชื่อเครื่องเสียงอะไรนะครับ
ครับ เครื่องเสียงก็ช่างนุมิวสิกซาวครับ
ช่างนุมิวสิกซาว
ครับผม
เนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวให้ดูเครื่องปรุงครับ เล็ก ๆ แต่เสียงใหญ่นะครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมนั่งฟังอยู่ประมาณ สองร้อยเมตรครับ คิดว่าตู้ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ พี่น้อง แต่ทำไมเสียงมันดีจังเลย เสียงไม่ fade นะครับ มาดู power ก่อนครับ อ่า ช่างแนะนำหน่อยฮะ เป็นรุ่นอะไร
Power เค เอส ครับ ไอ้ switching ประกอบ
ประกอบเองหรือหรือว่าทำ
เอเขาจากบริษัทเขา เค เอส
อ๋อ บริษัท เค เอส เหรอฮะ
ครับ Power เสียงกลางก็ เอ เจ
เอ เจ
คาร์ดี
อันนี้
ครับสี่ Channel
รุ่นอะไรครับเนี่ย โอ้เอเจ
รุ่นเอ เจดี
ดี
ครับ
แรงไหมครับตัวนี้
ก็พอฟังได้
<laughs> พอฟังได้ แต่ก็เสียงดีนะ
ครับ
เป็น switching เลยครับ
ครับ switching ทั้งหมดครับ ใช้ switching
อ๋อ switching นะครับพี่น้อง นี่ให้ดูหน้าเต็มๆ เดี๋ยวลดขนาดก่อนนะครับ
เยอะครับ แปดร้อยวัตต์
อันนี้เหมาะ เหมาะสำหรับใช้เสียงหรือว่าเหมาะ ใช้เปิดอะไรครับส่วนมากแล้ว
ก็ออกกลางแจ้งเลยครับ
กลางแจ้งได้เลยครับ
ครับได้เลย
ชุดนี้แพงไหมครับ ทั้งระบบนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ พร้อมออกงาน
เออ ซื้อมือสองมาครับ power มือหนึ่งก็มีตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ
อันนี้ก็มือสอง อันนี้มือหนึ่งมิก
ครับ แต่โดยลำพังนี้ช่างนุนี่รับผลิตลำโพงใช่ไหมครับ
ครับ รับผลิตตู้ลำโพงครับ
เดี๋ยวไปพาไปดูตู้ลำโพงหน่อยนะครับ อธิบายตู้ลำโพงหน่อย แฟนๆเผื่อ แฟนๆเครื่องเสียงนะครับ จะได้ดูนะครับ วันนี้มาที่สำนักสำนักงานน็อตน็อตสาวนะครับ ที่ บ้านแจรวครับ พี่น้อง มาก่อนรีวิวก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตู้ลักษณะตู้เป็น
ตู้ก็ไอเขาเรียกว่า ตั้งชื่อเป็นชื่อวันเกิดอะไอออเดอร์สิบ
ออเดอร์สิบ
ครับ
นะเกิดวันที่สิบครับพี่น้อง
ครับเกิดวันที่สิบ
ให้เป็นออเดอร์สิบไปเลย เสียงนี่ค่อนข้าง เป็นเหมือนตู้ bandpass
ครับกระแทกมาหน้า
กระแทกมาหน้า
สูญญากาศ
สูญญากาศ
ไม่ต้องรัดสเตย์ครับ
ข้างหลัง ไม่ต้องรัสเต
ตู้ ครับ ไม่ต้องรัดสเตย์ครับ
นะครับ ไม่ดิ้นนะฮะ
ครับ มันไม่ดิ้นเลย
อ๋อแสดงว่าตู้ได้สูตรครับ ไอ้ตู้ดิ้นนี่คือตู้ไม่ได้สูตรนะครับพี่น้อง คือช่างเขาคำนวณมาดีครับ อยากให้ดูข้างในนะครับพี่น้อง มองไม่เห็นแล้วครับ ฝากไปด้วยนะครับพี่น้อง นี่ช่างนูซาวนะครับ ก็มาวันนี้มาเปิดที่สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเขาเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ชุดนี้ตกใบเท่าไหร่ครับช่าง
ตกไปถ้าสเปคนี่ก็ขอบเหล็กมือจับไอ้ไม้ก็ตกอยู่ไปประมาณ สามพัน ครับ ถ้าเอาเยอะก็คุยหลังไม้ได้ครับ
ลดได้เนาะตามเบอร์โทรนี่เนาะ
ครับก็ได้ ครับ
ตู้เสียงกลางก็บ้านๆครับแต่เสียงดี
ครับบ้านๆครับ
ออกครบทุกย่านความถี่นะครับ ใช้ไมค์ก็เสียงดีนะครับ นี่ดอกกี่นิ้วครับ
สิบสอง นิ้วครับ ของ เอ็น พี ไอ้สี่ร้อย วัตต์ โครงหล่อแหลมก็ตองแปดครับ
อ๋อ
ที Audio
ครับ ใช้ของบ้านๆแต่คุณภาพ
ครับใช้ของบ้านๆครับ
เสียงได้คุณภาพ
<laughs> โดไม่แพง
ครับ ดอกไม่แพงคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอนครับ คนง่าย คนง่ายนะ
ครับ
ตู้เล็กๆ แขวนได้นะครับ
ครับไปได้ครับ
แขวนได้ตั้งได้ เออ คิดได้ไงเนี่ย เนี่ยครับ ให้ดูด้านข้างก่อนนะครับพี่น้อง ชุดแขวนมีนะครับ ตู้ตู้เสียงกลางนี้ใบเท่าไหร่ครับช่าง
ไปยังไม่เคยทำขายเลย
อ๋อไม่เคย
ก็
ทำขายในตู้เบ็ด
ถ้าถ้าพ่วงหนึ่งก็อยู่ประมาณ ต้องคุยหลังใหม่ผมบอกราคาไม่ถูกครับ
<laughs> แต่หลังไมค์อย่างเดียวครับ
ครับ
คำนวณไม่ถูก ขายแต่ตู้เบสครับพี่น้อง
ครับ กลางก็ทำก็สั่งได้แต่ตัวนี้ยังไม่เคยขาย
อ๋อแต่วันนี้มางานสวยเลยนะครับ
ครับ
งานพร้อมออกงาน เดี๋ยวไปให้เปิดเพลงให้ฟังหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่บูธนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาที่บูธดีเจนะครับ จะให้น้องเขาเปิดกันตรึมให้ฟังนะครับ เพื่อทดลองเสียงในการตัดสินใจของพี่น้องนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรับฟังดูนะครับ
เช็ค ใช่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  ลือเอ้ยมาเรียมดอบโมนาละอแม่เอ้ยสวัสดีอ้อยตาโกนลือเอ้ยมาเรียมดอบโมนาละอแม่เอ้ยสวัสดีอองนาวายตา บอกโอนผู้ไปปนาปนาเดลสู่อาสาสด កន្ទ្រឹមកូនសាថ្មី បងប្អូនពូបៃបណ្ណាបណ្ណាដែលស៊ូអាសាស្ដាប់កូនទីសាថ្មី มาเรียมเม โกนลือสการะ นึกว่าบูเจียโอนาสเดิง ครูเอ้ยนอจุยพอง โกนลือสการะว่าบูเจียโอนาลาโลครูเอ้ยจอช่วยโกนพอง ชื่อ ชื่อ ใช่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 